หลานๆของคุณแม่สงวนได้ทำบุญ
ครบอายุร้อยยี่สิบปี
เก้าสิบปีนะครับในวันนี้ได้กราบอาราธนาท่านพระครูสาครเขมคุณและพระคุณเจ้าวัดน้ำน้อยมาเจริญพระพุทธมนต์
ยายยาย
สิริมงคลนะครับ แก่คุณแม่สงวนอินทร์บำรุงนะครับ
ยาย
เป่านี่ก่อนอย่าตัง
จะถวาย ไม่จะถวายพระหมดเลย
เดี๋ยวนี่ก่อนจุดอะไรประเคนก่อน
ประเคนน้ำมนต์ก่อนประเคนน้ำมนต์
เออเดี๋ยวตังค์วางไว้เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีหลังก็ได้เอา
ได้มันก็จบข้างนอกมานะ
ไหนๆก็โค้งกันนะผมผมไม่ว่า
ได้ได้ยืนก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ว่าเราโน่นขันน้ำมนต์ไม่ไม่ต้องไม่ต้องนะ ไม่ต้องนั่งหรอก ยกขันน้ำมนต์ ยกขันน้ำมนต์นะยาย
อ่า เจ๊ดาวันนี้ ไม่ไหวอ่ะเอาคุณแม่ไปนั่ง
ครับใจจริงนะเอาแล้วกลับมานั่งที่ ไม่ต้องกราบ ไม่ว่าครับ
แขนยกไม่ขึ้นไง
อีกร้อยยี่สิบปีเหมือนยายเนี่ย
งานร้อยยี่สิบปีเลี้ยงโต๊ะจีนทุกปีอ่ะ
ร้อยยี่สิบปี ยาย
เอาไป
มาอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระสวดมนต์ ครับขอเชิญทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมทำบุญครบอายุ เก้าสิบ ปีของคุณแม่สงวน อินทร์บำรุงในวันนี้ทางบุตรธิดาและหลานได้จัดการนิมนต์พระคุณเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คุณแม่สงวน อินทร์บำรุงนะครับขอให้คุณแม่สงวนจงมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่คู่กับลูกหลานต่อไปนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับครับขอเชิญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลนะครับอิมินาสกาเรนะ พุทธังอาภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอาภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอาภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติชรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิอานิสมาธิยามิ วิปติปฏิภาหายุพะมังคลัง
ปริตวานมิตังสมุตตาภทันตา อวิกิตจิตตาปริตังปนันโต สังเกกาเมจรุเปกิริติ ปรตเตตันตริเกวิมาเน ทีเปอรเทจักกาเมตรุวนา คาเนเกหาวาตุมิเต ภุมาจายันตุเทวาสลัทธรวิสเมยคาปันธปนาคา
ดูดิเจ๊มาถูกเปล่า
ทิตันตาตันติเกยังมุนิวะ พุทธวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยังพระทันตา ธัมมัสสวนกาโรยังพระทันตา ธัมมัสสวนกาโร ยังพระทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสะกะสหัสสามินามามิสิลสา หังเตสังฆัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะตวาสัพเพ
ไป อ่างเราอะ อันไป อ่ะไป
อุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวิ
ดอกไม้คน
ไป
อีกคนนึงอ่ะไอ้คนนึงฮะให้จานนี้ได้ไหม
ไหน
ดอกไม้อีกคนนึงอ่ะ
ดอกไม้ดอกไม้
ให้เขาจบเลย
พอมันใส่ใส่กระมังใหญ่
จบไปแล้วกันบอกเธอไปหมดเลย ข้างหน้าจบไปยังอ่ะ เออได้ได้บุญทั่วๆไปลูกไปก็จบไปทั่วกัน
มากี่คน เดิน สวัสดี จับเลยจับไปต่อกันได้
สาธุเสนินนางวัตเมธานังอาสวัคยาวหังนิพพานปัจโยโหตุอนาคเตกาเลมัคสีผลสีพระนิพพานหนึ่งสาธุสาธุอนุโมทนา
ขอต้องสี่นะ ขอต้องสี่ได้ไหม
ผมต้องได้สองเอง
ถ่ายจำลูกถ่ายจำ บอกแล้วนั่งคุยนั่งคุย แต่ไม่เอาออยไปด้วยเหรอ
ไปเรียนสอบ
สวัสดีแม่เลน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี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 
ก็นั่งกินตรงนี้ก็ได้ เอาเสิร์ฟเสิร์ฟมาเลย
เอตัมมังคลมุตตมังทานันจะกัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอัตวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาสปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะตัมเมสุเอตาทัญญุตากาเลนะธัมมาสวนาเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวตาสตาสมนานันจะตาสนังกาเลนะธัมมสากาจาเอตัมมังคลมุตต